สวัสดีครับสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกคนนะครับผมมือนี้กลับมาพบกับบ่าวโจดีไซน์ครับ
ดีค่ะ ค่ะ สาวสีเมืองเลยค่ะ
เราสองคน
ค่ะ
มือนี้เฮาสิมาเว้าถึง 4 ศิลปินดาวรุ่งพุ่งแรงของวงการหมอลำที่ 4 มุม 4 สไตล์ที่โด่งดังที่สุดในตอนนี้ที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็น generation ใหม่ของหมอลำเขาเรียกว่าเป็นรุ่นที่แบบโด่งดังอะทำให้วงการหมอลำดังขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อา ก็กระแสนะคะด้วยกระแสที่เป็น
อืม ใช่
Gen ใหม่นะคะทำให้พ่อๆแม่ๆแฟนคลับเนี่ยสนับสนุนกันเป็นอย่างมากเลยนะคะ
ครับ ครับ ครับผม
แล้วก็องค์รวมคือหลายๆด้านเลยว่าจากผลงานการแสดงมาลัยกลุ่มบ้านฮักต่างๆนะคะ
อือฮึ อืม ครับผมอ่ะล่าสุดนะครับเราก็ได้ไปเห็นทางเพจสัญชัยทอล์กเนาะก็คือเพจของพี่สัญชัยนะครับก็ได้ลงกระทู้หนึ่งไว้คือเป็นโพสต์ที่ยาวมากได้พูดถึง4ศิลปินนี่แหละ
ค่ะ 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 ค่ะ
ว่าคือการเสพความบันเทิงในรูปแบบใหม่ของวงการหมอลำเนี่ยแฮชแท็กการเสพ story เหมือนจะมีการเสพ story เข้ามาเหมือนจะมีการที่จะขาย
ค่ะ
story ขึ้นมาเพิ่มขึ้นและทำให้มีคนสนใจมากขึ้นจากที่เมื่อก่อนนะครับจากเมื่อก่อนเขาจะมีกันแค่ขายเสียงนักร้องต้องเสียงดีหน้าตาดีแค่นี้ก็จะดังใช่ไหมแต่รุ่นนี้ไม่ใช่อย่างนั้น
ค่ะ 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 อาจากหลายรูป
คือ การเสพความบันเทิงของแฟนคลับหมอลำอาจจะเปลี่ยนไป
ค่ะ
ในยุคนี้อ่ะพูดถึงพี่สัญชัยหน่อยสิ
ก็ก่อนที่จะไปพูดถึงบทความนี้นะคะก็ต้องมาพูดก่อนว่าพี่สัญชัยคือใครทำไมเราถึงได้นำในข้อมูลที่พี่สัญชัยได้ลงไว้นะคะมาพูด
อืม อ่า ครับนี่นะครับข้อมูลเพจจากเพจของสัญชัยทอล์กนะครับ
ค่ะ อา
พี่สัญชัยก็คือเป็น
ขออนุญาตเรียกกูรูได้ไหม
กูรูหมอลำเพราะว่าเราเมื่อก่อนจะคุ้นๆกันดีเนาะเราจะเห็นโพสต์ของพี่สัญชัยนะครับก็จะมีวิเคราะห์หรือว่าติชมหมอลำเนี่ยอยู่ในกลุ่มบ้านฮักหมอลำกลุ่มใหญ่ก็คือกลุ่มหมอลำแฟนคลับ
ค่ะ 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 กลุ่มใหญ่
.com นี่แหละเนาะเราก็จะเห็นก็จะมีทั้งติบ้างชมบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
นั่นแหละก็เห็นพี่สัญชัยก็คือเป็นคนที่มีความรู้ในด้านหมอลำมากๆเลยนะเขาจะรู้ว่า
ค่ะแล้วก็แกไป ดูจริงไปสัมผัสหน้างานจริงๆก่อนที่จะพูดได้อา
ใช่ใช่ใช่ดูแล้วก็ นั่นแหละ
ค่ะแล้วก็การเสพ Story
อือฮึ
หมายถึงว่า Story ก็คือทุกช่วงชีวิตไหม
อ่า
ก็คือในการใช้ชีวิตองค์รวมทุกอย่างไหม
อืมอัน
รวมถึงผลงานนะคะ
น่าจะใช่เนาะอ่ะขออนุญาตอ่านหน่อยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะทางเพจสัญชัยทอล์กนะครับก็ได้ลงข่าวนี้ไว้เนาะบอกบทเป็นบทความดีไหม
ยาว
อ่ะเพราะยาวมากหรือเป็นข่าวก็ได้อ่ะ
ค่ะ อา
บอกว่าการเสพความบันเทิงในรูปแบบใหม่ของวงการหมอลำแฮชแท็กเสพ story แฮชแท็กสัญชัยทอล์กนะครับ 1หมอลำถือเป็น
ค่ะ ค่ะ
entertainer รูปแบบหนึ่งที่คนดูคนติดตามเพื่อความบันเทิงหรือหาความสุขหรือเพื่อความสุข
ค่ะ ค่ะ
หมอลำมีพัฒนาการด้านการแสดงต่างจากอดีตไปมากการดูหมอลำของคนก็แตกต่างมากขึ้น
ค่ะ อืม
หลากหลายช่องทางจากอดีตที่เน้นหลักไปทางการรับชมหน้าเวที
ค่ะ ค่ะ
แต่ หากแต่ทุกวันนี้นะครับมีสื่อออนไลน์ได้เข้ามามีบทบาทนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ต่อๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ แล้วก็ข้อ 2 ค่ะนอกเหนือจากนั้นนะคะ
ข้อ 2
อีกประเด็นหนึ่งที่ถือว่าใหม่สำหรับวงการหมอลำก็คือการเสพความบันเทิงที่มากกว่าเสียงร้องเสียงลำ
ครับ
นั่นก็คือการเสพ story ค่ะ มันคืออะไรก็คือการเสพ story มันคือการเสพเรื่องราว
ครับ
ที่มาของศิลปิน
อืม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 
เสพชีวิตความเป็นอยู่ เสพองค์ประกอบรอบตัวที่มากกว่าเรื่องการร้องการรำค่ะ
ครับผมแล้วข้อ3นะครับก็บอกว่าถามว่าผิดไหมก็ไม่ผิดเพราะเป้าหมายของคนดูหมอลำปลายทางก็คือความสุข
ค่ะ ค่ะ อ่ะค่ะ
ความพึงพอใจดังนั้นการได้ชมศิลปิน คนนั้นๆนะครับแล้วคนดูมีความสุขก็คือจบ จบแล้วสำหรับคนดูหมอลำ
ค่ะ
ไม่ต่างจากการฟังร้องฟังลำที่ไพเราะ
ค่ะ แล้วก็ข้อ 4 ค่ะ แต่ก็นั่นแหละใช่ว่ามี story อย่างเดียวนะคะจะครองใจแฟนหมอลำที่ชื่นชอบได้
อืม
ศิลปินคนคนนั้นก็ต้องมีความสามารถมาเติมเต็ม
ครับ
เพื่อการเป็นศิลปิน หากแต่การชื่นชมหลงใหลใน story แล้ว แฟนหมอลำกลุ่มนี้ก็ไม่ได้ให้น้ำหนักไปที่การร้องการรำชนิดที่ว่าต้องร้องต้องรำแบบเป๊ะ 100%
อืม อืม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 
ถ้าทำได้เป๊ะก็คือกำไร
อืมอืม
แต่ขอแค่ทำได้อยู่ในเกณฑ์ดี แฟนหมอลำกลุ่มนี้ก็มีความสุขแล้วค่ะ
ครับผมข้อ 5นะครับข้อ5บอกว่า
ค่ะ
เมื่อร่ายยาวมาถึงตรงนี้จะพบว่า
เกิดการประทะกัน
เกิดการปะทะกันระหว่างกลุ่มที่เสพความไพเราะ
ค่ะ ของเสียงร้องค่ะ
ของเสียงร้องเสียงรำกับกลุ่มที่เสพ story ของศิลปิน
ค่ะ
กลุ่มเสพเสียงเขาไม่สนใจ story ต่างๆเขาสนใจแค่ลำเพราะหรือไม่
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเขาก็ไม่ผิดนะเพราะ
เป็นการเป็นศิลปินหลักๆมันต้องร้องต้องรำเป็นทุนค่ะ
อือฮึ ครับผมใช่ครับจะมาว่าให้แฟนๆกลุ่มหมอลำกลุ่มนี้ก็ไม่ถูกนัก
ข้อ 6 ค่ะ แต่ก็นั่นแหละ นี่คือสิ่งแปลกใหม่นะที่เราต้องทำความเข้าใจร่วมกันซึ่งแฟนหมอลำกลุ่มเสพเสียงก็ต้องเข้าใจในกลุ่มเสพสตอรี่
อือฮึ ครับ อืม
ความสุขแต่ละคนก็ต่างกันงดแซะเรื่องการร้องการรำแต่ถ้ามีมาโพสต์มาเม้นตามช่องทางต่างๆ
อือฮึ ครับ
กลุ่มเสพสตอรี่ก็ต้องเข้าใจเช่นกันว่า ถ้าว่ากันด้วยเสียงมันก็จริงของเขา
อือฮึอืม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 
ไม่ต้องไปต่อปากต่อคำปล่อยผ่าน โฟกัสที่ศิลปินที่เราชื่นชอบก็พอเชื่อว่าถ้าทุกคนเข้าใจร่วมกัน
อืม
แล้วการกระทบกระทั่งจะลดน้อยลง
ครับผมข้อ7ก็บอกว่าในมุมของผู้บริหารหรือหัวหน้าวงนะครับเขาก็ทำธุรกิจเขารู้ว่าศิลปินคนไหนขายได้ขายไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
การให้ซีนศิลปินสาย story น่ะมันถือว่าเป็นเรื่องปกติที่ควรทำและเข้าใจได้ไม่แปลกอะไรเลยอ่า
ค่ะ ข้อ 8 ค่ะ ขออนุญาตยกตัวอย่างและเอ่ยนาม
ครับ อือฮึ
ศิลปินสายสตอรี่ที่โด่งดังในยุคนี้มีแฟนคลับ
ครับ
FC มหาศาลเพื่อคนที่เสพเสียงจะได้เข้าใจในมุมมองของแฟนหมอลำกลุ่มนี้
อืม ครับ
ว่าทำไมเขาถึงชื่นชมและชื่นชอบ
อ่า ใช่ครับคนที่หนึ่งนะครับผมที่ขออนุญาตยกมาเนาะ
ค่ะ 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 8.1 อ่ะ
คนที่หนึ่งก็คือน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
ค่ะ
น้องมาใน story เด็กสู้ชีวิต
ค่ะ
ที่น่าสงสาร
ค่ะ
การร้องไม่ถือว่าขี้เหร่นะ
ค่ะ
อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก
ค่ะ
เป็นเด็กที่คือเป็นเด็กที่มีความสามารถ
ค่ะ
เมื่อความสู้ชีวิตบวกกับความสามารถที่มีไม่แปลกที่จะครองใจมหาชนล้นหลาม
ค่ะ
เรื่องร้อง
เรื่องร้องแฟดร้องเพี้ยนมีไหมตอบว่ามีแต่มันคือสิ่งที่
เรื่อง ร้องเพียน อือฮึ
FC ไม่ได้โฟกัสเพราะอะไรล่ะ
ครับเอาเดี๋ยวแป๊บนึง
ค่ะเสียงรถนะคะ
เสียงรถนะครับ
ค่ะ
เรื่องร้องแฟดร้องเพี้ยนเนี่ยตอบว่าถามว่ามีไหมก็คือตอบว่ามี
อ่าแต่มันคือสิ่ง
มันก็คือสิ่งที่ FC อ่ะไม่ได้โฟกัสเพราะอะไรล่ะคำตอบคือน้องมอบความสุขให้ FC เพียงพอแล้วอ่ะขออธิบายแต่ละคนก่อน
ค่ะ
อย่างน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเมื่อก่อนก็มีดราม่ามาพอสมควรเหมือนกันแต่ FC ก็คือหลังๆอ่ะเขาก็ไม่ได้มองไงเขามองแค่ว่าเนี่ยน้องก็คือเป็นคนที่มอบความสุขให้กับ FC ก็คือเหมือนที่เขาเขียนไว้เลยเนี่ยเนาะ
ใช่แต่น้องก็ไม่ได้หยุดพัฒนานะคะน้องก็พัฒนาใช่แล้วการันตีได้จากผลงานแต่ละผลงานของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะที่กลายเป็นเรียกได้ว่าเป็น
แต่น้องพัฒนาขึ้นเยอะเนาะ ครับ อือฮึ
top form เป็นติดมาแรงนะคะ
ครับ ครับผม
อันดับหนึ่งในช่อง YT อย่างเงี้ยนั่นก็คือที่สุดแล้วนะคะ
ใช่ ครับ อ่ะคนที่สองนะครับน้องอาอาย
อ่ะ ค่ะ น้องอายเสียงวิหกค่ะน้องมาใน
ครับ
story เด็กสาวที่พูดจาเก่งค่ะมีเสน่ห์ตลกและฮาในคำพูดความน่ารักความสดใสความเป็นธรรมชาตินี่คือสิ่งที่น้องครองใจ
อือฮึ
FC
ครับ
เรื่องร้องเรื่องรามกลายเป็นเรื่องรองไปเลย
ครับ
นี่ผมสารภาพเลยแรกๆก็งงว่าเด็กคนนี้เกิดจากอะไร
อือฮึ
เพราะร้องรำก็ยังธรรมดาอยู่
อืม
พอได้ไปตามคลิปนางพูดหลายๆคลิปโดนนางตกเลยอันนี้อมยิ้มและมีความสุขไปกับนางค่ะ
อือฮึ ครับผม
อันนี้ขออธิบายในมุม
อืม
มองที่เราได้ติดตามน้องอายมาเนาะเราก็เห็นถึงน้องอายนะคะที่
อือฮึ
เรียกได้ว่าใฝ่รู้ใฝ่เรียนในการร้องการรำชื่นชอบทางนี้โดยการฝึกร้องนะคะจากช่อง
ครับ อืม
YT ร้องตาม
อืมครับ
จนทางคุณย่าเนี่ยค่ะได้ซื้อลำโพงคาราโอเกะให้ร้องคาราโอเกะพร้อมไมค์เพื่อเป็นการฝึกแล้วก็ได้มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะได้ส่งคลิปน้องอายเนี่ยให้กับทางบอสนกผู้บริหาร
อือฮึ ครับ อืม
ก็ได้เข้าตาบอสนกแล้วก็
อือฮึ
รับมาด้วยความเอ็นดูนะคะแล้วก็เห็นใจใน story ที่น้องเองก็อยากจะมีพื้นที่ตรงนี้แล้วก็บอสนกก็ให้โอกาสด้วยการเป็นศิลปินด้วยแล้วก็เป็นลูกบุญธรรมด้วยค่ะ
อืม ครับผม
แล้วเธอนั้นก็ตลกจริงเอาอยู่จริงฉลาดมีไหวพริบนะคะทันมุกทันเหตุการณ์ได้ทุกบทบาทค่ะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
อ่ะต่อมานะครับคนที่3เป็นเต้าหยองระเบียบวาทศิลป์นะครับ story แดนเซอร์หน้าตากระชากใจแม่ยกรอยยิ้มสดใสเต้นเก่งน่าเอ็นดูเมื่อน้องครองใจมหาชนตั้งแต่การเต้นแล้วการมาจับไมค์ร้องเพลงจะดีไม่ดี
ค่ะ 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 ค่ะ
FC ก็ไม่โฟกัส
ค่ะ
feel ดารานักแสดงออกมาร้องเพลงตามอีเวนต์คอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ไปโฟกัสที่จะแบบต้องเพราะมากอะไรอย่างเงี้ย
เด้อ คืออันนี้เราเห็นจริงอ่ะ
คนดูก็คือกรี๊ดกราดชนิดแบบไม่สนใจ skill การร้องอันนี้ก็คือเป็นเรื่องจริง
เราเห็นจริงๆในหลายๆงานที่น้องไปโชว์แล้วโดนคอมเมนต์ว่าทำไมเสียงนู่นนี่นั่นจะมี
อืม อ่า
FC ออกมาปกป้องจริง
แต่แฟนคลับที่รักน้องก็คือเขาจะเข้าใจอย่างเราเราก็เข้าใจว่า
อ่ะ อ่า
อย่างสมมติน้องเคยมีดราม่าในเรื่องของว่าเราไม่ร้องเพลงนู่นนี่นั่นคือไม่เพราะมากอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมไม่ได้เป๊ะมาก
อ่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
เราเข้าใจแฟนคลับเองก็เข้าใจแฟนคลับของน้องนะที่จะบอกว่าคือจริงๆน้องไม่ใช่สายร้องน้องเป็นแดนเซอร์แต่เพียงแต่ว่าแฟนคลับก็อยากมาดันอยากให้น้องได้มาร้องเพลง
ค่ะ ค่ะ ผลักดัน ได้มาจุดตรงโชว์บ้างอะไรอยากดูโชว์ของน้องบ้างร้องกับเต้นไปด้วยบ้าง
อืมอือ ใช่ซึ่ง ซึ่งน้องก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจนตอนนี้ก็คืออยู่ในระดับที่แบบที่ร้องดีอยู่นะ
ดารานะ ค่ะร้องดีร้องดี
ดีในระดับหนึ่งนะถือว่าเก่งมากๆอืม
น้องก็เลือกเพลงได้เหมาะกับตัวเองแล้วก็ ในการแสดงไม่ต้องพูดถึงน้องเป็นระดับ
ครับอ่า โอเค
ดาราในช่อง
ครับ
ดังๆต่างๆเยอะแยะทั้งหนังทั้งละครนะคะค่ะ
ครับผมถือว่าเก่งมาก
ค่ะ
คนที่สี่นะครับคนสุดท้าย
ค่ะน้องคอปเตอร์ค่ะศิลปินภูไทยค่ะต้องบอกเลยว่าถ้าใครไม่ได้ตามตั้งแต่ต้นก็คงจะงงว่าเด็กคนนี้มาโผล่และมีซีนที่ศิลปินภูไทยได้ยังไงก็ตามนั้นเลย
อือหือ ครับ ครับ อืม
story เด็กซนมีความน่ารักน่าเอ็นดู skill การร้องแม้ยังไม่เป๊ะแต่ก็มีดีกว่าเด็กรุ่นราวคราวเดียวกันเมื่อ
อืม
FC เอ็นดูในความเป็นเด็กเช่นกันการโฟกัสการร้องก็เป็นเรื่องรองลงมา
ครับ
อันนี้อย่างน้องคอปเตอร์ก็ตามแต่ตามที่เรามาเลยหมอลำขอข้าว
อืม อ่าก็
หารายได้ช่วยครอบครัว
อือฮึ แต่เราก็เนี่ยแหละมองว่าก็เหมือนขาย story เหมือนกันเนี่ยทั้ง 4คนเนี่ยไล่มาเนี่ยขาย story เหมือนกันแล้วยิ่งน้องคอปเตอร์นี่ก็คือเป็นหมอลำขอข้าวมาไปรำกับคุณย่าตามตลาดนัดบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ ค่ะ อ่ะ ค่ะ
แล้ววันหนึ่งก็ได้มีโอกาสได้มีผู้ใหญ่หลายๆคนให้โอกาสแล้วจนน้องก็อยู่มาอยู่ตรงนี้ตอนนี้ณตอนนี้เป็นศิลปินของทางศิลปินภูไทย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น้องก็มีชื่อเสียงขึ้นมาเยอะพอสมควรนะมีแฟนคลับที่สนับสนุนแล้วก็รักน้องเยอะมาก
ค่ะ ใช่ ค่ะ
แล้วก็เห็นความพัฒนาการของน้องขึ้นมาเรื่อยๆถือว่าตอนนี้ก็อยู่ในระดับที่
ค่ะ
ดีนะดีขึ้นเรื่อยๆนะ
เสพ story
นั่นแหละอ่ะ
แล้วก็มีแฟนคลับ FC ที่คอยปกป้องนะคะไม่ว่าจะเจออะไรไม่ว่าจะเป็นดราม่าต่างๆนะคะแฟนคลับก็พร้อมที่จะสนับสนุนเหมือนเดิมเช่นเคยค่ะมีกลุ่มบ้านฮักมีมาลายเงินนะคะมีซิงเกิลเป็นของตัวเองก็มีนะคะ
ครับอืม ครับ ครับ อ่า อือฮึ ครับผมอ่ะเขียนมาถึงตรงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
กลุ่มสายเสพเสียงร้องเนี่ยอาจจะถามแย้งว่าแล้วมันใช่ที่หน้าที่ตรูไหมที่จะไปศึกษา
หน้าที่
story ของแต่ละคนเพราะว่า เพราะก็คือเพราะ
เพราะคือเพราะ
ไม่เพราะคือไม่เพราะจบเปล่าหรอกครับไม่ได้บังคับให้ต้องมาศึกษาหรือมาชื่นชมกลุ่มศิลปินสาย story เพียงแต่อยากให้เข้าใจในบริบทของการดูหมอลำว่ามันมีอีกมุมนึงนะที่เราจะต้องแชร์ความสุขกันแค่นั้นเองมันไม่ได้ว่าจะต้องมาแค่ดูหน้าเวทีแต่ว่ามันเปลี่ยนไปในด้วยอันนี้ด้วยแหละสิโซเชียลอ่ะมันมามีอิทธิพล
ค่ะ อืม อืม ใช่
แล้วคนทุกคนสามารถเข้าถึงโซเชียลได้แล้วทีนี้อย่างหมอลำเองศิลปินเองเขาก็ได้มีการถ่ายคลิปถ่ายอะไรเงี้ยลงในโซเชียลไงมันก็เลยกลายเป็นว่ามันทำให้เราได้เสพหลายๆอย่างอย่างเมื่อก่อนอ่ะใครจะได้รู้ว่าหลังฮ้านหมอลำเป็นยังไงเรานึกไม่ออก
ค่ะ ค่ะ อ่าก็ ใช่ศิลปินก็ดูแค่หน้าเวทีแล้วก็ดูแค่ผลงานเพลงออกมา
เรานึกภาพไม่ออกนะ การไปดูหมอลำนะครับเราจะรู้แค่หน้าเวทีของเขาการที่เขาขึ้นมาโชว์แค่นี้เองเมื่อก่อนตอนที่ยังไม่มี
เพราะ เก้าเก้าล้ำยังไม่มีโทรศัพท์ยังไม่มีกล้องทั่วกันอย่างนี้ไงก็จะมีแค่กล้องตัวเดียวของกองถ่ายอะไรเงี้ยที่เขาไปถ่าย
อินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ย อืม อืม นั่นแหละ เราจะได้เห็นแค่มุมหน้าเวทีเราจะไม่รู้เลยว่าหลังฮ้านหมอลำเป็นยังไงแล้วหลังจากกลับบ้านหมอลำแต่ละคนเป็นยังไงมันก็เลยทำให้ยุคนี้มันกลายเป็นว่าการดูหมอลำมันเปลี่ยนไปอ่ะ
อ่า ค่ะ ใช่แล้วพี่สัญชัยก็ยังต่ออีกว่าจริงๆการแชร์ความสุขกันมันไม่ได้เพิ่งมาแค่มีเรื่องศิลปินสายเสียงกับสาย
อือฮึ ครับ อือฮึ
story นะ
ครับ
ถ้าเราไปไล่ดูจะพบว่ามันเป็นการแชร์ความสุขกันมาหลายต่อหลายเรื่องเลย
อืม ครับ
คือเรายอมในจุดที่เราไม่ชอบคือมองเป็นเรื่องปกติเช่นช่วงเพลงวัยรุ่นคนเฒ่าคนแก่เขาก็ยอมปล่อยผ่านให้วัยรุ่นได้มีความสุขช่วงโชว์นะคะ
อือฮึ ครับ อืม
LGBTQ นะคะคนทั่วไปเขาก็ปล่อยผ่านให้คนกลุ่มนี้มีความสุขเป็นต้นดังนั้นถ้าจะเพิ่มมาอีกสักเรื่องคือการปล่อยผ่านให้ FC ศิลปินสาย
ครับ อือฮึ
story ว่าเขามีความสุขบ้างก็คงไม่เหลือบ่ากว่าแรงเนาะว่าไหม
ครับ ใช่ครับ
เอาจริงๆก็คือศิลปินสายเสียงเนี่ยไม่ได้ขาย story ก็ใช่ว่าจะเพราะจะไปอะไรมากมาย
อือฮึ
ขนาดนั้นมีเพี้ยนมีเพราะปะปนกันไปสุดท้ายท้ายสุดนี้ก็นานาจิตตังบังคับกันไม่ได้เพียงแต่อยากให้แฟนหมอลำฮักแพงและเข้าใจกันครับพี่น้อง
อืม ครับ ครับผมขอบคุณ
โอ้
ข่าวจากทางเพจสัญชัยทอล์กด้วยนะครับเป็นยังไงครับพี่น้องหลังจากที่พี่สัญชัยลงไว้นะคนคอมเมนต์เยอะมาก
ค่ะ ใช่
ก็นั่นแหละเหมือนที่พี่สัญชัยอธิบายไว้แต่เราก็เห็นด้วยนะว่าตอนนี้คนเสพหมอลำมันก็จะมี2กลุ่มที่เขาอาจจะยังไม่เข้าใจกันในเรื่องของหนึ่งคือคนเสพหมอลำมาจากสมัยก่อนหรือว่าดูหมอลำมาหลายปีหลายสิบปีเขาก็อาจจะดูแค่หมอลำแค่ว่าคนนี้เสียงเพราะหรือเปล่าหรือว่าเสียงเพี้ยนหรือไม่เพราะเพราะไม่เพราะเขาจะดูแค่นี้แล้วเขาก็จะพอเห็นคนใหม่ๆมาร้องพอไม่เพราะเขาอาจจะมาคอมเมนต์ว่าไม่เพราะอย่างเงี้ยแต่มันอาจจะมีกลุ่มที่
อาจจะขัดแย้งกันอยู่
พัฒนาตัวเองขึ้นมาหรือว่าเกิดใหม่หรือพัฒนาเปลี่ยนไปในการที่จะเสพหมอลำในอีกด้านหนึ่งก็คือเสพ
ค่ะ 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 ค่ะ
story หรือเรื่องราวหรือชีวิตของศิลปินที่เขาชื่นชอบด้วย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นความน่าสงสารไม่ว่าจะเป็นความขยันความอดทนความกตัญญูในชีวิตของใน
ค่ะ
story ของศิลปินท่านนั้นที่เขาชอบพอมันมามองบวกกันหมดในความน่ารักในความอะไรเขาอาจจะมองข้ามในเรื่องของว่าขีดที่แบ่งว่าเส้นเพราะไม่เพราะเขาอาจจะมองไปว่าอ่ะแค่ร้องได้หรืออยู่ในเกณฑ์ที่ดีอันนี้ก็คือเพียงพอแล้วเขาก็สนับสนุนศิลปินอ่ะเต็มที่แต่ทีนี้สองฝั่งอาจจะไม่เข้าใจยังไม่เข้าใจกัน
ค่ะ ในเทสดี ค่ะ ค่ะ ก็คือจังหวะ แรป ก็คือตอนนี้ก็คือ
อ่า
พี่สัญชัยได้มาลงข้อมูลเนี้ยเพียงแต่ว่าอยากให้ทุกคนนะคะเข้าใจในมุมของแต่ละคนแล้วก็ไม่ผิดนะถ้าใครจะมองอีกมุมนึงไม่มีใครผิดเลยแต่เพียงแต่ว่าอยากให้ปล่อยผ่าน
เข้าใจกัน นะฮะไม่มีใครพอ ครับ นั่นแหละพี่น้องครับโอเค วงการหมอลำเรารักกันไว้ดีกว่านะ FC หมอลำก็เหมือนกันเราสนับสนุนหมอลำทุกๆคนสนับสนุนหมอลำทุกๆวงไม่ชอบก็คือเลื่อนผ่านอย่าไปคอมเมนต์อย่าไปปะทะปะทั่งกันเลยในกลุ่มบรรดาแฟนคลับของหมอลำแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะสนับสนุน ไม่ชอบ เลื่อนผ่าน ใช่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 ค่ะ ค่ะเคารพในความคิดเห็นของทุกคนเลยค่ะ
ครับผมแล้วความชอบคนเราก็คือต่างกันบางคนชอบคนนี้บางคนอาจจะชอบอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยชอบรักใครชอบใครก็สนับสนุนผลงานของศิลปินท่านนั้นให้เต็มที่ที่สุดผลักดันเขานะครับผลักดันเขาไปให้ไกลแล้วก็โด่งดังที่สุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ เนาะ อ่ะ ค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะเราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ